ตอนที่ สองพันเก้าสิบเอ็ด ชื่อตอนว่ามาตามล่าหลิงฮันไม่รู้สึกประหลาดใจเมื่อได้รับรู้เรื่องการตายของหลินหยงชางเพราะนั่นเป็นแผนการของเขาเอง แต่ว่าพอได้ยินว่าราชานิรันดร์เป็นคนลอบลงมือนั้นใบหน้าของเขาก็แสดงออกอย่างแปลกประหลาดราชานิรันดร์งั้นหรอ ราชานิรันดร์คนไหนกัน หวีไห่หลงงั้นหรอ เขารู้สึกสงสัยเล็กน้อยแต่ถ้าหากคนลงมือไม่ใช่ราชานิรันดร์ปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้จะล้มหน้ากระแทกถึงสองครั้งจนฟันหักได้อย่างไร น่าประหลาดใจจริงๆเพียงแต่เขาไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่อยากจะนึกถึงเรื่องนี้สิ่งที่เขาสนใจก็คือผลลัพธ์การทดสอบรอบสุดท้ายผ่านไปไม่นานผลลัพธ์ในรอบที่สามและคะแนนรวมก็ออกมาอันดับหนึ่งในรอบที่สามหลิงฮั่นได้หนึ่งร้อยแต้มอันดับที่สองอู่จือซี่เก้าสิบแปดแต้มและผลคะแนนรวมอันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นหลิงฮั่นที่ได้สองร้อยเก้าสิบสองแต้มอันดับสองอู่จือซี่สองร้อยแปดสิบเก้าแต้มหลิงฮั่นได้อันดับหนึ่งสำหรับผลลัพธ์นี้ทุกคนต่างเห็นพ้องและยอมรับได้นั่นก็เพราะหลิงฮั่นคือคนที่บรรลุสิบอันดับแรกในการทดสอบแยกแยะสมุนไพรที่มีมาแต่ในยุคบรรพกาลได้เขาจึงเป็นคนที่คู่ควรกับการที่จะได้เป็นอันดับหนึ่งของการประลองครั้งนี้ที่สุดแล้วและเพราะการตายของหลินหยงชางรางวัลผู้ชนะจึงถูกส่งมอบอย่างรวดเร็วซึ่งที่หลิงฮั่นได้รับมาก็คือแผนที่ส่วนอันดับสองน่ะหรอแน่นอนว่าไม่มีรางวัลการประลองครั้งนี้มีขึ้นมาก็เพื่อชื่อเสียงและไขว่คว้าโอกาสในการเข้าร่วมกับหอโอสถบรรพกาลเท่านั้นที่จริงแม้แต่รางวัลสำหรับผู้ชนะอันดับหนึ่งก็ยังส่งมอบเพื่อเป็นพิธีเท่านั้นด้วยในเขตแดนลี้ลับของแผนที่มีสมุนไพรนิรันดร์อยู่ก็จริงแต่ผู้ชนะจะนำมันมาครอบครองได้อย่างนั้นหรือ แยกย้ายได้เมื่อรางวัลถูกส่งมอบและแต่ละคนก็กลับสู่ที่ของตนเองหลิงฮั่นเดินกลับเคียงข้างกับพวกจักรพรรดินีและเสี่ยวกู่แต่เส้นทางของพวกเขาคือไม่ใช่กลับไปยังโรงเตี๊ยมแต่เป็นการออกจากเมืองร้อยมังกรจุดหมายต่อไปของพวกเขาก็คือหุบเขาวิญญาณหยินกลุ่มของพวกเขาทุกคนบรรลุระดับตัดวิญญาณอย่างสูงสุดอย่างไม่อาจพัฒนาต่อได้กันหมดแล้วในดินแดนแห่งเซียนฝั่งตะวันออกมีหุบเขาวิญญาณหยินอยู่มากมายซึ่งมันจะสามารถเข้าไปได้ตลอดเวลาไม่เหมือนกับมหาสมุทรวิญญาณหยางที่จะเข้าได้แค่ช่วงระยะเวลาที่กำหนดเพราะงั้นหลิงฮั่นจึงไม่จำเป็นต้องเจาะจงเลือกหุบเขาวิญญาณหยินและไปยังหุบเขาวิญญาณหยินที่ใกล้ที่สุด แต่ทันใดนั้นเองคลื่นพลังที่น่าสะพรึงกลัวก็พุ่งเข้ามายังเมืองและปรมาจารย์ผู้หนึ่งก็ได้ปรากฏตัวกลางอากาศข้าคือยี่ว่านซินแห่งนิกายถัวหลัวปรมาจารย์ผู้นั้นกล่าวน้ำเสียงของเขาดังกึกก้องและกวาดสายตาไปทั่วพื้นที่นิกายของเราได้รับรู้มาว่าผู้สืบทอดเทียนชิงเย่ได้สิ้นชีวิตลงที่นี่ท่านประมุขจึงสั่งให้ข้ามาสืบหาสาเหตุซึ่งหวังว่าทุกคนจากหอโอสถบรรพกาลจะให้ความร่วมมือปรมาจารย์ผู้นี้เป็นตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ส่วนข้าคือเฟยเฉียงสหายโปรดลงมาอธิบายสถานการณ์ก่อนปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้จากหอโอสถบรรพกาลปรากฏตัวแล้วกล่าว แต่ด้วยการที่ฟันหน้าสองซี่ของเขาหายไปและใบหน้าก็เต็มไปด้วยรอยโลหิตภาพลักษณ์ของเขาจึงดูไม่ได้เอาอย่างมากยี่วันซินมองไปยังปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ตรงหน้าด้วยความประหลาดใจแต่ก็ระงับความสงสัยเอาไว้ น้องชายเฟยข้าหวังว่าจะได้รับความร่วมมือเฟยเฉียงเผยสีหน้าอับอายกับภาพลักษณ์ของตนเองเล็กน้อยแต่หลังจากครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขาก็กล่าวว่า พี่ชายวี่ข้าคิดว่าเรื่องนี้อาจจะมีราชานิรันดร์เข้ามาเกี่ยวข้องหมายความว่าอย่างไรยี่วันซินสับสนเฟยเฉียงเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้พร้อมกับกล่าวเสริมข้าเดาว่าราชานิรันดร์ผู้นี้อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการแข่งขันเพราะไม่อย่างนั้นตัวตนที่สูงส่งอย่างราชานิรันดร์จะโจมตีผู้ฝึกตนระดับแบ่งแยกวิญญาณทำไมน้องชายเฟยคิดมากเกินไปยี่เวินซินสะบัดมือคนที่ข้าตามหาเป็นอัจฉริยะในศาสตร์วรยุทธ์คนคนนี้มีพรสวรรค์ถึงขนาดสังหารผู้สืบทอดของนิกายข้าได้เขาจะไปเกี่ยวข้องกับศาสตร์ปรุงยาได้อย่างไร ก็นั่นสินะเฟยเฉียงพยักหน้าอย่างเห็นด้วยในยุทธภพนี้ไม่สมควรมีอัจฉริยะรอบด้านเช่นนี้พี่ชายวีดูเหมือนจะรู้อยู่แล้วสินะว่าคนร้ายที่ตามหาคือใครเขาเอ่ยถามยี่เวินซินพยักหน้าคนร้ายมีสองคนคนแรกชื่อจี้อู่หมิงและคนที่สองชื่อหลิงฮัน เฟยเฉียงสำลักออกมาในทันทีเมื่อครู่เพิ่งบอกเองว่าในยุทธภพไม่มีอัจฉริยะรอบด้านเช่นนั้นแต่กลับถูกตบหน้าคืนในพริบตาเดียวจริงๆหรือนี่ โอ้น้องชายเฟยรู้จักสองคนนี้อย่างนั้นหรือยี่เวินซินถามค่ะไม่รู้จักคนที่ชื่อจี้อู่หมิงแต่รู้จักคนที่ชื่อหลิงฮันเฟยเฉียงพยักหน้าฮะ บังอาจมาก ที่มาสังหารผู้สืบทอดของนิกายข้าข้าเลยอยากรู้จริงๆว่าเจ้าหมอนั่นมันมีรูปลักษณ์แบบใดแต่จากผู้คนที่พูดถึงดูเหมือนว่าคนผู้นี้จะสูงถึงเจ็ดฟุตและมีอวัยวะเพศที่แข็งดังหินผายี่เวินซินกล่าวเสียงสนทนาของทั้งสองคนไม่ใช่เบาๆเพราะฉะนั้นหลิงฮั่นจึงได้ยินอย่างชัดเจนและใบหน้าเปลี่ยนเป็นมืดมนบัดซบใครกันที่บอกว่าเขามีอวัยวะเพศที่แข็งดังหินผาฮะ <laughs> ในอีกด้านหนึ่ง สุนัขตัวดำกลิ้งไปมาพร้อมกับระเบิดเสียงหัวเราะ ที่จริงต้นเหตุของข่าวลือนี้ก็คือตัวมันเอง ความสูงไม่ใช่เจ็ดฟุตอย่างแน่นอน แต่อวัยวะเพศที่เป็นดั่งหินผาหรือไม่นั้นข้าไม่รู้ เฟยเฉียงชี้นิ้วไปยังทิศทางของหลิงฮั่น นั่นคือคนที่เจ้าตามหา สายตาของยี่เวินซินกลายเป็นเฉียบคม และปลดปล่อยแรงกดดันที่น่าสะพรึงกลัวออกมา แม้จะเป็นกายหยาบของหลิงฮั่นก็ยังรู้สึกว่าร่างกายจะแหลกออกเป็นเสี่ยงๆเลย ตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แข็งแกร่งเกินไป เสี่ยวกู่ก้าวเท้าขึ้นหน้ามาคุ้มกันหลิงฮั่นทำให้แรงกดดันที่กดทับลงมาสลายหายไปในทันที ฮะ ยี่วันซินประหลาดใจเล็กน้อย และจดจ้องไปยังเสี่ยวกู่ชั่วขณะ เจ้าเป็นใครสหาย คนผู้นี้มีรูปลักษณ์เหมือนกับหลิงฮั่นไม่ผิดเพี้ยน หากอีกฝ่ายไม่ลงมือเผยพลังออกมาก่อนแล้วก็ ไม่ว่าใครก็ต้องเข้าใจผิดคิดว่าเป็นหลิงฮั่นแน่นอน ฮือ เจ้าเป็นใครกันสหาย เสี่ยวกู่รู้สึกดีใจ มันชอบที่สุดเลย เมื่อมีใครมาเล่นกับมัน ข้าเป็นใครงั้นหรอ ยี่วันซวินเผยสีหน้าไม่สบอารมณ์ ก่อนหน้านี้เขาเปิดเผยสถานะของตัวเองไปแล้วแท้ๆ แต่อีกฝ่ายยังจะถามซ้ำอีกหรือ เขาพยายามระงับความโกรธเอาไว้และกล่าว ข้าคือยี่วันซินจากนิกายถัวหลัว ข้าคือยี่วันซินจากนิกายถัวหลัว เสี่ยวกู่กล่าวอย่างไม่สบอารมณ์ สหาย เจ้าหมายความว่าอย่างไร ยี่วันซินขึ้นเสียงเล็กน้อย พร้อมกับใบหน้าเปลี่ยนเป็นโกรธเกรี้ยว ตอนนี้เสี่ยวกู่ไม่ใช่แค่เลียนแบบคำพูดอย่างเดียว แต่น้ำเสียงและสีหน้าก็ยังลอกเลียนแบบได้อย่างสมบูรณ์ มันเองก็เปลี่ยนสีหน้าแล้วก็กล่าวขึ้นเสียง สหาย เจ้าหมายความว่าอย่างไร ความโกรธของยี่วันซินแทบจะระเบิดออกมา การเสแสร้งเป็นข้าต่อหน้าข้า มันสนุกขนาดนั้นเชียวหรือไง เจ้าล้ำเส้นเกินไป เขากล่าวอย่างโหดเหี้ยม เจ้าล้ำเส้นเกินไป เสี่ยวกู่เองก็กล่าวอย่างโหดเหี้ยม ยี่วันซินทนไม่ไหวอีกต่อไป และลงมือโจมตี เขาผลักอากาศที่ว่างเปล่าไปยังทิศทางของเสี่ยวกู่ ซึ่งพร้อมกันนั้นเอง ลูกศรสีดำขนาดใหญ่ที่อัดแน่นไปด้วยตราประทับแห่งเต๋า ก็ถูกควบแน่นและพุ่งออกไป เสี่ยวกู่ทำสีหน้ามึนงง มันไม่หลบหลีกและปล่อยให้ลูกศรพุ่งเข้าใส่ร่างตรงๆ ชั่ว ลูกศรสีดำทะลวงเข้าใส่ร่างของมัน เสี่ยวกู่มองไปยังยี่วันซินอย่างสับสน เจ้าโจมตีข้าทำไมกัน ทั้งๆที่ต่อให้เจ้าโจมตีข้าจนทะลุร่าง ข้าก็ไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆเลยแม้แต่น้อยแท้ๆ ยี่วันซินตกตะลึงเป็นอย่างมาก เพราะเขาไม่เคยเห็นผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้คนใดกล้ารับการโจมตีของเขาเช่นนี้มาก่อน เขาครุ่นคิดอยู่สักพักก่อนที่จะนึกถึงเหตุผลได้ เจ้าใช้ทักษะลับบางอย่างย่อหดร่างกายเพื่อซ่อนอยู่ในร่างปลอมที่สร้างขึ้นมา ไม่น่าแปลกใจที่ทำไมอีกฝ่ายถึงมีรูปลักษณ์เหมือนหลิงฮั่นและกล้ารับการโจมตีของเขาตรงๆ นั่นเพราะร่างกายที่ถูกโจมตีไม่ใช่ร่างกายที่แท้จริงนั่นเอง เจ้าใช้ทักษะลับเสี่ยวกูก็เลียนแบบคำพูดต่อ ยีวันซินเกรี้ยวกราดจนไม่รู้จะพูดอย่างไรดี นี่เจ้าดูถูกข้าขนาดไหนกัน ถึงได้เอาแต่ทำแบบนี้ เขาส่งเสียงคำรามดังกึกก้อง พร้อมกับพุ่งทะยานเข้าใส่เสี่ยวกู่ มือขวาของเขาเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว แล้วนำดาบเล่มยาวสีดำออกมา เสี่ยวกู่ตอบโต้การโจมตีของยี่วันซินด้วยหมัด ร่างจริงของมันก็คือแท่งกระดูกเท่านั้น ร่างกายที่เห็นอยู่ในนี้ไม่มีกล้ามเนื้อหรือโลหิต หมัดของมันคือสิ่งที่สร้างขึ้นจากอำนาจแห่งกฎเกณฑ์สวรรค์และโลก จึงไม่จำเป็นต้องหวาดกลัวที่จะใช้ร่างกายเปล่าๆตอบโต้อาวุธที่แหลมคม ตอนที่ สองพันเก้าสิบสอง ชื่อตอนว่าหวีไห่หลงมาถึง เมื่อปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้สองคนประทะกัน คนที่สามารถหยุดดูการต่อสู้ได้ มีเพียงหยิบมือ ในขณะที่คนอื่นๆก็รีบล่าถอยกันอย่างเอาเป็นเอาตาย เสี่ยวกู่ตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเท่านั้น มันไม่ได้เผยจิตสังหารต่อใคร นอกจากผู้ฝึกตนที่ฝึกฝนรูปแบบบ่มเพาะพลังที่แตกต่าง ถึงจะเอาแต่ป้องกันพลังของมันก็ไม่ได้อ่อนแอ ไม่ว่า ยี่วันซินจะโจมตีอย่างไรก็ไร้ความหมาย ซึ่งท่ามกลางการต่อสู้รุนแรงนี้ ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวอีกสองก็ปรากฏขึ้น เหนือท้องฟ้าบุรุษและสตรีคู่หนึ่งได้ปรากฏตัว ถึงแม้ทั้งคู่จะโผล่หน้ามาพร้อมกัน แต่ไม่ใช่พวกพ้องเดียวกันอย่างแน่นอน เพราะทั้งสองเว้นระยะห่างเอาไว้ เผื่อว่าอีกฝ่ายจะโจมตีอย่างกระทันหัน ก่อนที่จะได้ตอบโต้อย่างทันท่วงที สื่อเหิงจากนิกายอีกาทองคำ ไอวีจากหุบเขาเมคาสลาย บุรุษและสตรีสองคนเอ่ยชื่อแซ่ของตนเองด้วยท่าทีภูมิใจ ทั้งสองคนเป็นปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แม้จะเป็นดินแดนแห่งเซียนฝั่งตะวันตก ตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ก็ยังเรียกได้ว่าเป็นตัวตนไร้เทียมทาน เพราะปรมาจารย์ที่เหนือไปกว่าพวกเขาคือราชานิรันดร์ที่มีอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น พี่ชายสื่อที่ด่าอาย เฟยเฉียงผสานมือทักทาย เมื่อได้ยินชื่อขุมอำนาจของทั้งสองคน เขาก็รับรู้ได้ทันทีว่าทั้งสองมาเพราะยี่หวาฉิงและจู้ฮุยหยิน ผู้สืบทอดของข้าถูกสังหาร ข้าจึงได้รับคำสั่งมาให้ตามล่าคนร้าย ไอวีกล่าวพร้อมกับแพร่กระจายสัมผัสสวรรค์ปกคลุมทั่วเมืองร้อยมังกร คนหนึ่งมีชื่อว่าจี้อู่หมิง เขาใช้คันธนูเล่มเล็กเป็นอาวุธ ส่วนอีกคนหนึ่งชื่อหลิงฮั่นที่มีร่างกายสูงเจ็ดฟุต และมีอวัยวะเพศที่แข็งแกร่งดังหินผา ประโยคนี้อีกแล้วเหรอ ปากของหลิงฮั่นกระตุกไปมา อย่าบอกนะว่าในอนาคตหากใครเอ่ยถึงชื่อเขา ทุกคนก็จะกล่าวว่าอวัยวะเพศของเขานั้นแข็งแกร่งดังหิน สื่อเหิงไม่ได้กล่าวอะไรเพราะเขากับไอวี่ได้พบเจอกันระหว่างทางแล้ว ซึ่งเป้าหมายของเขากับนางก็คือจับกุมจี้อูหมิงกับหลิงฮั่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อไอวี่กล่าวจุดประสงค์ออกไปแล้ว เขาก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เฟยเฉียงชี้ไปยังหลิงฮั่น เป็นเขา เจ้าหนูนี่ช่างกล้าจริงๆ ที่สังหารพวกเชียนชิงเย่แล้วยังไม่รีบหนีไป แต่เลือกที่จะเข้ามาร่วมประลองศาสตร์ปรุงยาต่อ ยิ่งกว่านั้นเจ้าหนูนี่ยังชนะเป็นอันดับหนึ่งอีกด้วยไอวี่มองไปยังหลิงฮั่นและกล่าว แล้วจี้อูหมิงอยู่ไหน ข้าไม่ใช่พี่เลี้ยงเขา ข้าจะไปดูได้อย่างไรว่าเขาอยู่ไหน หลิงฮั่นสะบัดมือกล่าวออกไป อีกฝ่ายมีท่าทีเป็นปฏิปักษ์เช่นนี้ ต่อให้เขาทำตัวนอบน้อมไป ก็ไม่มีความหมายอะไร ช่างเป็นดั่งเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานที่ไม่รู้จักกฎของธรรมชาติ กล้าดีอย่างไรมาพูดจากับข้าด้วยท่าทีเช่นนั้น ใบหน้าของไอวีเปลี่ยนเป็นเย็นชาและระเบิดจิตสังหาร เลิกพร่ำไร้สาระและจับตัวกลุ่มเขาได้แล้ว ซือเหิงกล่าวอย่างหมดความอดทน ไอวีจ้องมองไปยังเขาด้วยท่าทางที่ไม่สบอารมณ์ แต่ก็ไม่ตอบโต้ใดๆ นางรู้ดีว่าอีกฝ่ายมีพลังบ่มเพาะอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้สูงสุด ในขณะที่พลังของนางอยู่ในระดับสูงเท่านั้น ความต่างเพียงหนึ่งระดับย่อยนี้ ส่งผลให้พลังต่อสู้ของนางกับอีกฝ่ายห่างชั้นกันอย่างสิ้นเชิง นางเองก็ครางที่จะกล่าวอะไรกับผู้ฝึกตนตัวจ้อย จึงทำการยื่นมือออกไปคว้าคอหลิงฮั่นในทันที แต่ก่อนที่มือของนางจะเอื้อมออกไป มีมือปราณก่อเกิดขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า และซัดเข้าใส่นางอย่างรุนแรง จนร่างลอยกระเด็นไปด้านหลัง ออร่าที่น่าสะพรึงกลัวโหมกระหน่ำเข้ามาพร้อมกับร่างสตรีที่ก้าวเดินมาจากระยะไกล เห็นได้อย่างชัดเจนว่าย่างก้าวของนางนั้นไม่เร็วหรือช้า เพียงแต่การก้าวเท้าหนึ่งก้าวก็ทำให้ร่างของนางเคลื่อนไหวเข้ามาใกล้ได้อย่างรวดเร็ว อำนาจแห่งกฎเกณฑ์ห้วงมิติ ทุกคนอุทานออกมาพร้อมกับยกมือกุมหัวด้วยสีหน้าตกตะลึง ราชานิรันดร์ การที่สามารถซัดปรมาจารย์ระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ได้อย่างง่ายดายภายในหนึ่งกระบวนท่านั้น ในยุทธภพนี้นอกจากราชานิรันดร์แล้ว ก็ไม่มีใครอื่นแล้ว นอกจากนั้นรอบกายของสตรีผู้นี้ก็ยังปรากฏคลื่นแสงแห่งเต่าทั้งสี่สี ซึ่งเป็นตัวบ่งบอกว่านาง คือราชานิรันดร์ขั้นสี่ หญิงชราอัปลักษณ์ในที่สุดเจ้าก็มาสักที ราชานิรันดร์ที่ปรากฏตัวก็คือวีไฮหลง นางได้ยินเรื่องราวที่หลิงฮั่นกับจี้อูหมิงสังหารพวกเทียนชิงเย่จึงได้รีบมาที่นี่ อันที่จริงสำหรับนางแล้วการจะมาที่นี่ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เวลานาน แต่ที่นางมาช้าก็เพราะข่าวเพิ่งถึงหูนางเมื่อวันก่อนนี้ คารวะผู้อาวุโส หลิงฮั่นประสานมือเคารพ วีไฮหลงอดไม่ได้ที่จะส่ายหัว หลิงฮั่นสร้างปัญหาได้เก่งจริงๆ ที่ไปล่วงเกินขุมอำนาจขนาดยักษ์ใหญ่ ถึงสี่ขุมอำนาจพร้อมกัน ถึงแม้ขุมอำนาจเหล่านี้จะเป็นขุมอำนาจราชันนิรันดร์ขั้นแปดที่ไม่สามารถเทียบได้กับตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ได้ แต่ตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ในตอนนี้ก็ไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่สู้ดีเท่าไหร่ จึงไม่อาจเป็นศัตรูกับขุมอำนาจมากมายได้ คารวะผู้อาวุโส ทันใดนั้นทุกคนรอบด้านก็โค้งตัวคารวะ ผู้อาวุโส สื่อเหิง ลบท่าทีหยิ่งยโสและคารวะวีไหหลง เจ้าหนูนั่น สังหารผู้สืบทอดของข้า ไม่ทราบว่าท่านกับเขามีความเกี่ยวข้องกันแบบใด คำพูดของเขามีความหมายว่าหากวีไฮหลงกับหลิงฮั่นมีความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อ อีกฝ่ายก็ไม่สมควรเข้ามายุ่มย่าม ทำไมสื่อเหิงถึงกล้ามีทัศนคติเช่นนี้นะหรือ นั่นก็เพราะวีไฮหลงเป็นเพียงราชานิรันดร์ขั้นสี่ ในขณะที่นิกายอีกาทองคำนั้นเป็นขุมอำนาจราชานิรันดร์ขั้นแปด แน่นอนว่าวีไฮหลงไม่ชอบให้หลิงฮั่นถูกสังหาร เหตุผลแรก หูนิ่วไม่ยอมปล่อยให้นางอยู่นิ่งเฉยแน่ๆ และเหตุผลที่สองคือหลิงฮั่นเป็นผู้สืบทอดของผู้อาวุโสท่านนั้น ซึ่งมีความใกล้ชิดกันกับตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ นางจึงไม่สามารถเมินเฉยปล่อยผ่านไปได้ นางกล่าวด้วยท่าทีเรียบเฉย ข้ามีความเกี่ยวข้องแบบใดกับเขา เจ้ามีคุณสมบัติตั้งคำถามอย่างนั้นหรอ ในเมื่อข้ายื่นมือเข้ามาแล้ว เจ้าก็จงไสหัวไป ราชานิรันดร์ไม่จำเป็นต้องอดทนต่อผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ แต่เนื่องจากตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ในตอนนี้มีศัตรูที่ทรงพลังอยู่แล้ว จึงไม่ควรแส่หาศัตรูมาเพิ่ม สื่อเหิงดวงตาส่องประกาย การที่วีไฮหลงไม่ลงมือกับเขาตรงๆ แต่เลือกที่จะอดทนพูดตอบโต้เช่นนี้ หมายความว่าอีกฝ่ายก็กังวลผลลัพธ์ที่ตามมาจากการเป็นศัตรูกับนิกายอีกาทองคำอยู่เหมือนกัน เขากล่าวกลับไปอีกครั้ง ผู้อาวุโส ผู้สืบทอดที่นิกายของข้าฟูมฟักมานั้น มีพรสวรรค์ที่ยอดเยี่ยม และเป็นที่โปรดปรานของท่านประมุขเป็นอย่างมาก ตอนนี้เมื่อเขาถูกใครบางคนสังหาร ผู้อาวุโสคิดว่าท่านประมุขของข้าจะยอมรับความไม่เป็นธรรมเช่นนั้นได้อย่างนั้นหรอ ไม่ยุติธรรมหรอ ทั้งๆที่พวกเทียนเชียงเย่ทั้งสี่คนร่วมมือรุมสังหารหลิงฮั่นกับจี้อูหมิงนะหรือ เพียงเพราะว่าหลิงฮั่นกับจี้อูหมิงนั้นแข็งแกร่งพอ ทั้งสองจึงพลิกสถานการณ์กลับมาชนะได้ก็เท่านั้น วีไฮหลงไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เป็นไปไม่ได้แน่นอน ที่นางจะยอมรับคำขู่จากผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้ ใบหน้าของนางกลายเป็นเย็นชาและกล่าวว่า พูดพร่ำอะไรไร้สาระอยู่ได้ โปรดคิดให้ดีอีกครั้ง ซือเหิงผสานมือทำตัวให้ดูต่ำต้อย ทำให้วีไฮหลงลงมือได้ยากลำบากขึ้น หุบเขาเมคาสลายของข้าก็มีความเห็นตรงกัน อายวีลอยกลับมา เส้นผมของนางในตอนนี้กระเซาะกระเซิงเป็นอย่างมาก แถมมุมปากก็ยังปรากฏคราบโลหิตเล็กน้อย นางไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่อย่างใดจากฝ่ามือเมื่อครู่ แน่นอนว่าไม่ใช่เพราะพลังของนางแข็งแกร่ง แต่เป็นเพราะว่าหวีไหหลงยั้งมือเอาไว้ จิตสังหารของหวีไหหลงสั่นเครือเล็กน้อย ผู้ฝึกตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้สองคนนี้ กล้าข่มขู่นางอย่างนั้นหรอ คิดว่านางไม่กล้าลงมือสังหารหรืออย่างไร ถึงแม้ตำหนักมัจฉาวยุภักษ์ในตอนนี้จะเผชิญกับวิกฤตครั้งใหญ่อยู่ แต่ก็ยังมีราชานิรันดร์ขั้นเก้าคอยปกครอง ต่อให้ราชานิรันดร์ขั้นเก้าที่ว่าบาดเจ็บสาหัสแค่ไหน การจะสังหารราชานิรันดร์ขั้นแปดก็ยังเป็นไปได้อยู่ดี <laughs> ข้าแนะนำว่าสหายควรคิดให้ดีก่อนจะลงมือ เสียงหัวเราะดังขึ้น พร้อมกับชายผู้หนึ่งได้ปรากฏตัว ร่างของคนผู้นี้ถูกห้อมล้อมไปด้วยคลื่นแสงแห่งเต๋าสี่คลื่นเช่นกัน ราชานิรันดร์อีกคน